ข่าวสารสำหรับผู้แรกเชื่อ บทที่สิบสาม การประชุมประเภทต่างๆ ข้อพระคัมภีร์ กิจการบทที่สอง ข้อสิบสี่ ข้อสี่สิบ ถึงข้อสี่สิบสอง หนึ่งโครินธ์บทที่สิบ ข้อสิบหก ถึงข้อสิบเจ็ด ข้อยี่สิบเอ็ด บทที่สิบเอ็ด ข้อยี่สิบ ข้อยี่สิบสาม ถึงข้อยี่สิบหก บทที่สิบสี่ ข้อยี่สิบหก ถึงสามสิบหก มัทธิวบทที่สิบแปด ข้อสิบเก้า ถึงยี่สิบ ในข่าวสารตอนที่แล้ว เราได้กล่าวถึงหลักการต่างๆของการประชุมไปแล้ว ในข่าวสารตอนนี้เราจะกล่าวถึงภาคปฏิบัติในการประชุม ถ้าว่าตามพระคัมภีร์ การประชุมนั้นมีอยู่ห้าประเภทคือ การประชุมประกาศกิตติคุณ การประชุมหักขนมปัง การประชุมอธิษฐาน การประชุมเพื่อใช้ของประทาน และการประชุมเพื่อพูดข่าวสาร พระคัมภีร์แสดงให้เราเห็นว่าในสมัยของอัครทูตนั้น มีการประชุมทั้งห้าประเภทนี้ วันนี้ถ้าเราอยากให้คริสตจักรเข้มแข็ง คริสตจักรก็ต้องมีการประชุมทั้งห้าประเภทนี้ เรายังต้องรู้ด้วยว่าในการประชุมในแต่ละประเภทนั้น เราต้องประชุมกันอย่างไรจึงจะเหมาะสม เช่นนี้เราจึงจะได้รับประโยชน์จากการประชุม เลขโรมันหนึ่ง การประชุมประกาศกิตติคุณ ในกิตติคุณสี่เล่ม หนังสือกิจการ และตอนต้นในประวัติศาสตร์ของคริสตจักรนั้น การประชุมประกาศกิตติคุณ เป็นการประชุมที่มีความสำคัญมาก หลังจากที่คริสตจักรได้ตกต่ำไปแล้ว ในช่วงศตวรรษที่สามถึงที่สี่ การประชุมประกาศกิตติคุณก็ค่อยๆหายไป และถูกแทนที่ด้วยการประชุมเทศนาพระคำ ดังนั้นถ้าเราอยากให้คริสตจักรเข้มแข็ง เราก็ต้องฟื้นฟูฐานะของการประชุมประกาศกิตติคุณ จุดประสงค์ที่คริสตจักรอยู่บนโลกนี้ไม่ใช่เพื่อจะก่อสร้างตนเองเท่านั้น แต่ยังเพื่อให้ผู้คนได้รู้จักพระคริสต์อีกด้วย ถ้ากล่าวถึงการก่อสร้างคริสตจักรแล้ว ของประทานในการประกาศกิตติคุณอาจจัดเป็นอันดับสุดท้าย แต่ในเวลาที่คริสตจักรเริ่มจะแผ่ขยายนั้น ของประทานในการประกาศกิตติคุณจะถูกนำมาใช้เป็นอันดับแรก ข้อพิสูจน์ในเรื่องนี้ก็คือการเดินทางไปยังมณฑลซามาเรียของฟิลิปในกิจการบทที่แปด คนกลุ่มแรกที่พระเจ้าทรงใช้ออกไป ก็คือผู้ประกาศกิตติคุณ เราต้องเปลี่ยนความเคยชินเก่าๆของเราที่เอาแต่ประชุมเพื่อฟังเทศนา เราต้องให้ความสำคัญกับการประชุมเพื่อประกาศกิตติคุณ ถ้าพี่น้องคนหนึ่งเชื่อในองค์พระผู้เป็นเจ้าแล้ว ก็ฝึกมีส่วนร่วมในการประกาศกิตติคุณทันที เขาก็จะไม่เกิดความเคยชินในการเอาแต่นั่งฟังเทศนา เขาจะมีความเคยชินในการประกาศกิตติคุณ ในการประชุมประกาศกิตติคุณนั้น ทุกคนจะต้องมีส่วนร่วมอย่างกระตือรือร้น อย่าได้นั่งอยู่นิ่งๆ เอาแต่ฟังข่าวสาร โดยไม่สนใจว่าคนอื่นจะได้รับความรอดหรือไม่ การประชุมประกาศกิตติคุณเป็นเวลาที่ทั้งคริสตจักรจะต้องร่วมใจกันทำงาน พี่น้องทุกคนล้วนมีหน้าที่ซึ่งจะต้องรับผิดชอบในการประชุมนี้ ก่อนการประชุมทุกคนควรอธิษฐานกันให้มาก ขณะที่พี่น้องซึ่งมีความก้าวหน้าและมีของประทานมากกว่า ลุกขึ้นมาประกาศกิตติคุณ พี่น้องที่เหลือทั้งหมดก็ต้องอธิษฐานเผื่อพี่น้องที่ทำหน้าที่พูด ให้เขาสามารถประกาศกิตติคุณออกไปได้อย่างเข้มแข็งและมีพลัง เราอาจให้พี่น้องสองหรือสามคนเป็นผู้ประกาศกิตติคุณ แต่อย่าให้มากไปกว่าสามคน ถ้ามีผู้พูดมากกว่านี้ ผู้ฟังก็ง่ายที่จะสับสน พี่น้องทั้งหลายควรจะร่วมการประชุมประกาศกิตติคุณกันอย่างไร เรื่องแรกทุกคนจะต้องรู้อย่างชัดเจนว่า เราไม่ได้ประกาศกิตติคุณให้ท่านฟัง แต่ประกาศให้แก่ผู้ที่ยังไม่เชื่อ เรื่องนี้ฟังแล้วดูเหมือนจะง่าย แต่พี่น้องหลายคนที่ไปร่วมประชุมประกาศกิตติคุณ ก็มักจะลืมไปว่า พี่น้องที่กำลังเป็นพยานอยู่นั้น ไม่ได้เป็นพยานให้พวกเขาฟัง แต่ต้องการให้ผู้ที่ยังไม่เชื่อได้ฟัง ดังนั้นท่านจงอย่ามาร่วมประชุมในฐานะผู้สังเกตการณ์ที่เย็นชา ไม่มีท่าทีร่วมประสาน ข่าวสารนั้นจะพูดได้ดีหรือไม่ดี ท่านจงอย่าได้สนใจ ท่านต้องมีท่าทีที่ต้องการช่วยคนให้รอด และยินดีร่วมประสาน เรื่องที่สองคือ ถ้าเป็นไปได้พี่น้องทุกคนก็ควรเข้าร่วมการประชุมนี้ อย่าได้คิดว่าในเมื่อท่านรอดแล้ว ท่านจึงไม่จำเป็นต้องไปร่วมการประชุมประกาศกิตติคุณ ท่านรอดแล้วก็จริง แต่ในการประชุมประกาศกิตติคุณนั้น มีเรื่องที่ท่านต้องไปทำ ท่านไม่ได้ไปร่วมประชุมนี้เพื่อฟังเขาประกาศกิตติคุณ แต่ท่านไปเพื่อช่วยทำงาน ในการประชุมประกาศกิตติคุณ จะต้องไม่มีใครที่ปล่อยปละละเลย พี่น้องบางคนบอกว่า เรื่องกิตติคุณนั้น ผมเข้าใจหมดแล้ว ไม่เห็นต้องไปเลย แต่การมาร่วมการประชุมประกาศกิตติคุณนั้น ประเด็นไม่ได้อยู่ที่ว่าท่านเข้าใจต่อกิตติคุณหรือไม่ ไม่อย่างนั้นท่านก็เข้าใจทุกเรื่องเกี่ยวกับการประชุมหักขนมปังเหมือนกัน ท่านยังจะไปร่วมทำไม ท่านต้องไปร่วมการประชุมประกาศกิตติคุณ เพราะท่านต้องไปช่วยเหลือการประชุมนั้น ท่านจะต้องคอยร่วมประสานในการประชุมนั้น เรื่องที่สาม ทุกครั้งที่มีการประชุมประกาศกิตติคุณ ท่านจะต้องพาคนมาฟังกิตติคุณ ก่อนที่จะมีการประชุม ท่านก็ต้องไปนัดหมายกับเพื่อนๆ และญาติพี่น้องของท่าน ท่านต้องไปนัดกับเขาไว้ล่วงหน้าสัก สองถึงสาม วัน หรือ หนึ่งถึงสอง สัปดาห์ ถ้าพระเจ้าประทานพระคุณให้ท่าน บางครั้งท่านอาจพามาได้ถึง สิบถึงยี่สิบ คน แต่ถ้าพาคนมาเยอะอย่างนั้น ท่านต้องไปหาคนมาช่วยดูแลพวกเขา ท่านดูแลได้แค่ สามถึงสี่ คนก็พอ ที่เหลือก็ให้คนอื่นช่วยดูแล อย่าได้พาผู้คนไปแล้วแต่กลับไม่เหลียวแลเขาเลย เมื่อท่านไปร่วมการประชุมประกาศกิตติคุณ อย่าไปแบบทันเวลาพอดิบพอดี ทุกคนที่เข้าร่วมประชุมประกาศกิตติคุณ จะต้องไปเตรียมตัวล่วงหน้า ท่านจะต้องบอกเพื่อนที่ท่านเชิญไว้ ให้ชัดเจนว่าท่านจะรอเขาอยู่ที่ไหน ไปรับเขาที่ไหน หรือจะไปหาเขาที่บ้าน แล้วพาเขามาด้วยกัน ท่านต้องเผื่อเวลาเอาไว้บ้าง ไม่ใช่ว่าประชุมเริ่มแล้ว เพื่อนของท่านยังมาไม่ถึง เรื่องที่สี่ ถ้าท่านพาใครมาร่วมประชุมแล้ว ท่านก็ต้องคอยดูแลเขาในระหว่างที่ประชุมด้วย เลขอาราบิกหนึ่ง นั่งข้างเขา เมื่อมาถึงที่ประชุม เพื่อนกิตติคุณย่อมไม่รู้ว่าเขาควรจะนั่งที่ไหน ท่านต้องบอกให้เขารู้ว่าเขาควรจะนั่งที่ไหน ในห้องประชุมย่อมมีพี่น้องฝ่ายต้อนรับ ถ้าเขาจัดแจงอย่างไรก็ขอให้ท่านให้ความร่วมมือกับเขา ถ้าท่านพาเพื่อนมาคนเดียว ท่านก็ต้องนั่งอยู่ข้างเขา ถ้าพามาสองคน ท่านก็ต้องนั่งอยู่ตรงกลางระหว่างสองคนนั้น ถ้าพามาสามหรือสี่คน ท่านก็นั่งแทรกอยู่ตรงกลางพวกเขา อย่าดูแลมากกว่าสี่คน เพราะแค่สี่คนก็ยุ่งพอแล้ว ดังนั้นถ้าท่านพาคนมามากกว่านั้น ท่านก็ต้องหาพี่น้องมาดูแลคนเหล่านั้นแทนท่าน เพื่อนกิตติคุณที่นั่งข้างท่าน อย่าให้มากกว่าข้างละสองคน รูปแบบการนั่งเป็นเรื่องที่สำคัญมาก ขณะที่ประชุมเราจะต้องนั่งอยู่ข้างคนที่เราเชิญมา เลขอาราบิกสอง ช่วยชี้ข้อพระคัมภีร์และบทเพลง และคอยอธิบายศัพท์ ขณะที่นั่งอยู่ข้างเพื่อนกิตติคุณก็มีหลายเรื่องที่เราต้องทำ ขณะที่ผู้พูดให้อ่านพระคัมภีร์ ท่านก็ควรชี้พระคัมภีร์ข้อนั้นให้เขาดู เมื่อผู้ประกาศกิตติคุณเอ่ยถึงคำนามหรือคำศัพท์ที่พิเศษ แต่ไม่ได้อธิบาย ท่านก็ต้องอธิบายความหมายให้เขาฟังด้วยเสียงเบาๆ ท่านต้องคอยเสริมส่วนที่ผู้พูดตกหล่นไป ทว่าท่านต้องพูดด้วยเสียงที่เบาแต่ชัดเจน อย่าพูดเสียงดัง มีการประกาศกิตติคุณอยู่ครั้งหนึ่งที่มีผู้มาฟังมากมาย หลังจากที่ผู้ประกาศกิตติคุณพูดว่า ท่านทั้งหลายย่อมรู้เรื่องราวที่ชาวอิสราเอลออกจากอียิปต์แล้ว ก็มีพี่น้องคนหนึ่งเดินไปบอกเขาว่า ผู้ฟังเหล่านี้ไม่รู้จักอิสราเอลหรืออียิปต์ด้วยซ้ำไป เรื่องนี้บอกเราว่าทางที่ดีผู้ประกาศกิตติคุณไม่ควรใช้ถ้อยคำที่คนที่ยังไม่เชื่อฟังไม่รู้เรื่อง ขณะเดียวกันพี่น้องทั้งหลายที่นั่งอยู่ท่ามกลางผู้ฟัง ก็ต้องคอยช่วยเสริมด้วย ถ้าเจอสถานการณ์อย่างนี้ เราก็รีบอธิบายแก่เพื่อนกิตติคุณด้วยถ้อยคำง่ายๆว่า ชาวอิสราเอลก็คือชาวยิว อียิปต์เป็นชื่อประเทศ ชาวอิสราเอลเคยเป็นทาสอยู่ในอียิปต์ ต่อมาก็ถูกช่วยออกมาจากที่นั่น ท่านต้องคอยอธิบายแก่พวกเขาด้วยถ้อยคำที่ง่ายๆ ท่านยังต้องคอยเปิดหาบทเพลงให้เขาด้วย สำหรับเพลงที่มีท่อนร้องรับ ซึ่งต้องย้อนกลับมาร้อง ท่านก็ต้องคอยชี้ให้เขาดูด้วย เลขอาราบิกสาม สังเกตดูปฏิกิริยาของเขาและคอยอธิษฐานเผื่อเขา ท่านยังต้องคอยสังเกตดูปฏิกิริยาของเพื่อนกิตติคุณที่มีต่อพระองค์ ขณะที่ฟังกิตติคุณอยู่นั้น ถ้าท่านรู้สึกว่าคนที่นั่งอยู่ข้างท่าน มีปฏิกิริยาที่ไม่ดีนัก ท่านก็สามารถอธิษฐานอยู่ในใจว่า ข้าแต่องค์พระผู้เป็นเจ้า โปรดทำให้ใจเขาอ่อนลง ถ้าท่านรู้สึกว่าเขายังทะนงตน ก็ให้อธิษฐานว่า พระองค์เจ้าข้า โปรดทำลายความทะนงของเขา คริสตจักรจะประกาศกิตติคุณได้ดีหรือไม่ดี ก็ขึ้นอยู่กับสภาพการของพี่น้องทั้งหลาย ถ้าพี่น้องทุกคนล้วนมาร่วมประชุม และทุกคนมีส่วนช่วยกันทำงาน กิตติคุณก็จะมีทางเผยแพร่ออกไปได้ ดังนั้นท่านจะต้องคอยสังเกตว่า เพื่อนของเราได้ฟังข่าวสารแล้ว มีปฏิกิริยาอย่างไรบ้าง ในเมื่อท่านเป็นคนพาเขามาเอง ท่านย่อมชัดเจนต่อสภาพการของเขาอยู่แล้ว ตาของท่านต้องคอยสังเกตดูเขา และอธิษฐานเผื่อเขาว่า พระองค์เจ้าข้า โปรดแตะต้องใจของเขา และโปรดให้เขาสามารถเข้าใจได้ พระองค์เจ้าข้า โปรดช่วยทำให้เขาประทับใจ โปรดขจัดความเย่อหยิ่งไปจากเขา ให้เขาสามารถฟังและยอมรับพระคำของพระองค์ บางครั้งท่านอาจรู้สึกว่าผู้ที่ประกาศอยู่บนเวทีน่าจะพูดถึงบางเรื่องหรือบางหัวข้อ อย่างนั้นท่านก็ต้องอธิษฐานว่า พระองค์เจ้าข้า โปรดทำให้พี่น้องที่พูดอยู่ได้เอ่ยถ้อยคำเช่นนี้ออกมา เพื่อจะสนองความต้องการของคนผู้นี้ด้วย ผลก็จะทำให้พี่น้องคนนั้นพูดในสิ่งที่ท่านอธิษฐานไว้จริงๆ ราวกับว่าเขาได้ยินคำทูลวิงวอนของท่าน การที่ท่านคอยดูแลคนที่นั่งอยู่ข้างท่านด้วยการอธิษฐานเผื่อเขาเช่นนี้เป็นเรื่องที่สำคัญมาก เลขอาราบิกสี่ ช่วยเหลือเขาให้ต้อนรับองค์พระผู้เป็นเจ้า เมื่อท่านรู้สึกว่าเขาเกิดความประทับใจแล้ว ท่านก็ต้องช่วยเหลือเขาให้ต้อนรับองค์พระผู้เป็นเจ้า ท่านต้องอธิษฐานเพื่อให้พระคำขององค์พระผู้เป็นเจ้าเข้าไปในใจของเขา ไปยึดฉวยใจของเขาไว้ ท่านอาจอธิษฐานว่า ข้าแต่องค์พระผู้เป็นเจ้า โปรดทำให้เขาได้ยินพระคำของพระองค์ พระองค์เจ้าข้า โปรดให้พระคำนี้เข้าสู่ภายในเขาอย่างแน่นหนา ขอให้พระคำนี้ส่องสว่างให้เขามองเห็นได้ เมื่อผู้ประกาศกิตติคุณเริ่มลากอวน เพื่อจะเก็บเกี่ยว เราก็ต้องหนุนใจเขาว่า เธออย่าปล่อยให้โอกาสอย่างนี้หลุดลอยไปนะ ฉันหวังว่าเธอจะต้อนรับองค์พระผู้เป็นเจ้า ถ้าเราเห็นว่าเขาเริ่มหวั่นไหวแล้ว แต่ยังลังเลอยู่ เราก็ต้องช่วยกระตุ้นเขา บางครั้งเราไม่ช่วยผลักดัน ก็เท่ากับปล่อยให้ซาตานขัดขวางเขาต่อไป เราจะปล่อยให้เป็นอย่างนั้นไม่ได้ ซาตานนั้นอยู่ในใจมนุษย์ คอยขัดขวางไม่ให้เขาต้อนรับองค์พระผู้เป็นเจ้า เราจึงต้องคอยผลักดันให้เขาเชื่อพระองค์จากใจ ในการประชุมนั้นเราต้องคอยช่วยให้เขาได้รับความรอด เมื่อบนเวทีกำลังหนุนใจให้คนทั้งหลายต้อนรับองค์พระผู้เป็นเจ้า เราก็ต้องสังเกตดูปฏิกิริยาของเขาให้ดี ถ้าเขาเริ่มมีใจแล้ว ท่านก็ต้องออกแรงอีกเล็กน้อย ด้วยการกล่าวว่า ตอนนี้เธอควรจะต้องเชื่อ และต้อนรับองค์พระผู้เป็นเจ้า ถ้าไม่ต้อนรับพระองค์ เธอจะทนทุกข์ไปชั่วนิรันดร์ เราต้องพูดเช่นนี้ด้วยท่าทีจริงจัง และหนักแน่นจึงจะมีประสิทธิภาพ มีหลักการอยู่อย่างหนึ่งที่เราจะต้องจำไว้ให้ดี ขณะที่เราช่วยผู้คนให้รอดนั้น อย่าไปวิเคราะห์ว่าเขาจะได้รับความรอดหรือไม่ อย่าไปวิเคราะห์ว่าเขาใช่คนที่พระเจ้าทรงกำหนดไว้ล่วงหน้าหรือไม่ ขอเพียงเราตั้งใจแน่วแน่ว่าจะให้เขาได้รับความรอดก็ใช้ได้แล้ว เราจะต้องนำเขามายังเบื้องพระพักตร์องค์พระผู้เป็นเจ้าให้ได้ ถ้าเขายังไม่ได้รับความรอด เราก็อย่าปล่อยไป เลขอาราบิกห้า ช่วยบันทึกชื่อและข้อมูลของเขา เมื่อเลิกประชุม ถ้ามีการบันทึกข้อมูล ท่านก็ช่วยจดชื่อของเขาไว้ด้วย ถ้าเขาเขียนไม่เป็น ท่านก็ช่วยเขาเขียน บางคนอาจถามว่าจะเอาข้อมูลของเขาไปทำไม อย่างนั้นท่านก็ตอบเขาไปว่า เราอยากบันทึกชื่อและที่อยู่ของคุณไว้ เพื่อจะไปเยี่ยมคุณได้ในภายหลัง ที่อยู่ของเขาต้องเขียนให้ชัดเจนว่า บ้านเลขที่เท่าไหร่ บนถนนอะไร เวลาที่มีใครไปเยี่ยมเขาจะได้หาเจอ เลขอาราบิกหก นำเขาอธิษฐาน แม้จะช่วยเขาถึงขนาดนี้แล้ว งานของท่านก็ยังไม่หมด ท่านยังต้องนำเขาอธิษฐานด้วยกันกับท่านด้วย ถ้าท่านคนเดียวไม่ไหว ท่านก็ชวนพี่น้องคนอื่นมาช่วยกันอธิษฐานกับเขาด้วย อย่าขอไปที ท่านต้องทำงานบนตัวเขา จนท่านรู้สึกว่ามีสันติสุขที่จะให้เขากลับไปได้ เลขอาราบิกเจ็ด พาพี่น้องทั้งหลายไปเยี่ยมเยียนเขา จนกว่าจะได้รับความรอด เมื่อเขากลับไปที่บ้านแล้ว ครั้งแรกที่จะพาพี่น้องไปเยี่ยมเยียนเขานั้น เป็นความรับผิดชอบของท่าน เมื่อคริสตจักรใช้คนไปเยี่ยมเยียนเขา ท่านจะต้องไปด้วย เพื่อจะพาพี่น้องเหล่านั้นไปพูดคุยกับเพื่อนของท่าน บางคนได้ฟังกิตติคุณแค่ครั้งเดียวยังไม่พอ ท่านยังต้องเชิญเขาเป็นครั้งที่สอง ครั้งที่สาม ต้องเชิญเขาไปเรื่อยๆ จนกระทั่งเขาได้รับความรอดในที่สุด ขอให้พระเจ้าทรงนำพาให้เราเดินอยู่บนหนทางแห่งการฟื้นฟู เราควรเห็นว่าการประชุมประกาศกิตติคุณเป็นเรื่องสำคัญ ในการประชุมนี้ พี่น้องทุกคนจะต้องมีงานทำ ทุกๆคนต้องมีชีวิตชีวา และทุกๆคนต้องกระตือรือร้น ไม่มีใครปล่อยปละละหลวม ทันทีที่พวกเรามีสภาพการเช่นนี้ คริสตจักรก็จะเกิดการหันเปลี่ยนที่ยิ่งใหญ่ การประชุมประกาศกิตติคุณ ก็จะกลายเป็นการประชุมที่ทั้งคริสตจักรช่วยกันทำงาน ถ้าคริสตจักรในท้องถิ่นของเรามีคนน้อย รูปแบบของการประชุมก็เรียบง่าย อย่างนั้นก็ไม่จำเป็นต้องทำตามรายละเอียดทั้งหมดที่กล่าวมานี้ แต่โดยหลักการแล้วพี่น้องทุกคนจะต้องให้ความสำคัญกับการประชุมประกาศกิตติคุณ ทุกคนล้วนต้องมีส่วนรับผิดชอบในการประชุมนี้ ทุกคนต้องกระตือรือร้น ร่วมจิตร่วมใจกัน ทำให้กิตติคุณมุ่งหน้า เพื่อจะนำพาผู้คนให้ได้รับความรอด